แพรวพราวแสงทองพูดทั้งน้ำตานะครับผมขอโทษ ทุกคนขอโทษคนในองค์กร ที่เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับเมื่อคืนนี้นะครับผมทางวงแสงทองฟินแลนด์ทำการแสดงอยู่ที่ตลาดกินซ่ารังสิตนะครับผมก็มี เอฟ ซี แฟนคลับไปให้กำลังใจไปรับชมกันเยอะมากนะครับผมเต็มสนามเหมือนเดิมเนาะแต่ทีนี้ก็มีโมเมนต์หนึ่งที่หลังจากเกิดเรื่อง เกิดเรื่องราวเกิดข่าวดราม่ามาเนี่ย สองสาม วันนะครับผมแม่แพรวพราวแสงทองล่าสุดเมื่อวานนี้ก็ได้ออกมาไลฟ์สดเนาะในเพจของหมอลำแพรวพราวแสงทองนะครับก็ได้พูดถึงในมุมของตัวเองไปแล้วแหละแต่ทีนี้หลังจากที่แพรวพราวแสงทองพูดจบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผมก็ได้ออกมาไลฟ์ตอบตอบเหมือนกันบอกว่า พูดในมุมของตัวเองอีกเหมือนกันไล่เรียงไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็ สรุปก็คือประกาศนะครับผมยุติบทบาทการเป็นผู้บริหารของแสงทองฟินแลนด์นะครับผมก้าวถอยออกมาเนาะแต่ก็ยังคงบริหารโตเกียวมิวสิกต่อไปนะครับ อ่าแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ได้รู้คำตอบแล้วเนาะว่าน่าจะเลิกกันจริงและทีนี้นะครับผมผลกระทบ ตอนนี้นะครับไปอยู่กับทางแพรวพราวเพราะว่าชาวเน็ตเข้าไปถล่มหนักมาก อ่า จนล่าสุดนะครับเธอก็ได้มีความอัดอั้นตันใจเนาะได้ขึ้นเวทีเมื่อวานนี้แล้วก็ได้หลังจากร้องเพลงเสร็จก็ได้พูดทั้งน้ำตา เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้ขอโทษแฟนคลับแฟนเพลงนะครับ อ่ะเดี๋ยวบ่าวโจ้ดีไซน์จะพาไปชมคลิปนะครับในเพจของนิลุยชาแนลนะครับผม
เชื่อว่าหัวหน้าข่อยเมื่อนี้ ดีใจแห้งในหัวใจคือสิแบบว่าปุ๊บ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 เห็นพี่น้องมาหาหลายปานนี้ขอเสียงอีกรอบนะคะ มีความสุขหลาย
หนูอยากจะพูดคำหนึ่งว่า
ค่ะ
ถ้า ถ้าสักมือหนึ่ง ถ้ามีแฟนคลับบางคนที่อาจจะไม่รักหนูแล้ว หนูอยากให้อยากให้ทุกคนยังรักยังรักองค์กรยังรัก ทีมงานทุกคน เพราะว่า หนูอยากให้ จุดประสงค์ของหนูคือหนูอยากให้ทีมงานทุกคนมีกินมีใส่ จุดประสงค์ที่เขาต่อสู้ที่หนูต่อสู้มา หนูทำวงแสงทองหนูทำวงแพรวพราวแสงทองมาตั้งแต่แม่เพจยังอยู่แล้วก็พี่นี่ลุยอยู่เคียงข้าง หนูไม่อยากให้มันพังเพราะตัวหนู แต่หนูอยากบอกว่าหนูขอโทษทีมงานทุกคนนะคะ หนูอยากขอโทษ เอฟ ซี ที่เฮ็ดให้ผิดหวังในบางอย่าง แต่ ไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์หนูเชื่อว่าทุกคนที่นั่งอยู่นี่ ล้วนแล้วเคยผิดพลาดกันทั้งนั้น รวมถึงตัวหนูเอง แค่ว่าหนูเป็นคนที่อยู่ในสื่อ หนูเป็นแพรวพราวหนูเป็นนักร้อง เวลาที่มันผิดพลาดอะไรมา มันก็เลยมีการดราม่าหรือว่าคนเหยียบย่ำซ้ำเติมหลาย ตรงนี้หนูยอมรับในส่วนที่เราผิดพลาด แต่วันนี้เราจะแก้ไขยังไง แค่นั้น หนูยังอยู่ตรงนี้หนูหนูต้องเข้มแข็งเพื่อที่จะประคับประคองคำว่าวงเกือบร้อยชีวิต ที่ต้องพึ่งพาตัวหนู หนูต้องนำพาและหนูต้องพาวงก้าวต่อไป เพราะฉะนั้น หนูจะปกป้อง ออกมาปกป้องด้วยตัวของหนูเอง หนูขอบคุณทุกคนหนูขอบคุณพระประแดงโปรโมชั่น ที่ไม่ยกเลิกงานหนู หนูขอบคุณ เอฟ ซี หนูขอบคุณผู้จัดทุกท่านที่ให้โอกาสนะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ
ครับผม อ่ะ จาก
เชื่อว่าทุกคนในวงจะรักแม่แล้วก็เคารพแม่ในการที่เข้มแข็งกันตลอดไปนะครับแม่รักแม่มากนะ
อืมนี่นะครับผมอ่ะ ขอบคุณคลิปจากเพจนิลุยชาแนลด้วยนะครับผมกับเป็นคลิปที่คุณแพรวพราวแสงทองนะครับ ได้เว้าพูดทั้งน้ำตาบนเวทีแสงทองฟินแลนด์เมื่อคืนนี้นะครับ งานวันที่ ยี่สิบสอง อยู่ที่ตลาดกินซ่ารังสิตเนาะก็ได้ขอโทษ ขอโทษทุกคนในองค์กร ขอโทษแฟนคลับนะครับ ที่ทำให้ผิดหวังแพรวพราวบอกว่าไม่มีใครไม่เคยทำผิดพลาด แต่ในเมื่อมันผิดพลาดไปแล้ว เราจะแก้ไขยังไง เราจะเดินหน้ายังไงต่อ ทีนี้แพรวพราวก็บอกว่า คือเป็นห่วงคนในองค์กรลูกน้องเนี่ยเกือบร้อยชีวิตเนี่ยนะครับ ที่มาอยู่ในครอบครัวของแสงทองฟินแลนด์เนี่ย ตอนนี้จะแก้ไขยังไง แล้วก็จะนำพาสมาชิกในวงเนี่ยไปต่อยังไง ตอนนี้แม่แพรก็เครียดมากนะครับผมก็เข้าใจหัวอกเนาะ พูดถึงว่าเพราะคอมเมนต์ก็เข้าไปคอมเมนต์ถล่มเยอะ อ่าแล้วยังมีขอบคุณนะครับพระประแดงโปรโมชั่น ที่ไม่ยกเลิกงานของเมื่อคืนนี้ แต่ทีนี้ผลกระทบผมว่าแฟนคลับเริ่ม คือบางคนไม่พอใจหรือบางคนอาจจะรับไม่ได้กับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ทีนี้ผมอยากจะพูดอีกมุมหนึ่งคือ เราเข้าใจอยู่ว่าอย่างตัวแม่แพรวแพรวพราวเนี่ยทำผิดพลาดจริง แพรวพราวก็ได้ออกมาขอโทษ แต่ว่าไม่อยากให้มีผลกระทบไปถึงองค์กรหรือถึงเรื่องงานที่เจ้าภาพจ้างไว้หรือจะจ้างในอนาคตนะครับ อยากให้มองคำว่าตัวแพรวพราวเองก็คือแพรวพราวอาจจะมีทำผิดพลาดบ้าง ขอโทษแล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขทุกอย่าง แต่ทีนี้ในอีกมุมหนึ่งคือมุมขององค์กรของวงนะครับ เพราะว่ามีกันเป็นร้อยชีวิตเนี่ย เราไม่อยากให้มันกระทบกับ ตรงนี้ อ่ะอันนี้ในมุมที่ อีกอีกมุมหนึ่งอะเนาะคือ มันเป็นความผิดพลาดของคนคนหนึ่งแต่เราไม่อยากให้มันได้รับผลกระทบใหญ่โตขนาดนี้นะครับก็อยากจะ นี่แหละครับอยากจะให้เข้าใจตรงนี้ด้วยหรือว่ายังไง อืมเพราะว่าอย่างมีเจ้าภาพเนาะอย่างงานของคุณดิวธีรพัฒน์เนี่ยก็เห็นว่าจะ น่าจะยกเลิกงานของแพรวพราว อ่า คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันผมก็ได้ไปฟังไลฟ์ของคุณดิวมาแล้วก็ยังไงต่อนะครับผมอืมเพราะแฟนคลับตอนนี้ก็ เข้าไปคอมเมนต์ ถล่มแม่แพรวเยอะมาก แล้วก็ยังอย่างอย่างคำขอโทษในงานนี้ก็คือ ทุกคนก็ยังมาจับผิดนะยังมีคอมเมนต์เข้ามา หลายคอมเมนต์เลยเยอะมากส่วนใหญ่เลยแหละถามว่าเอ๊ะขอโทษทุกคนขอโทษคนในองค์กรขอโทษแฟนคลับ เอ๊ะทำไมยังไม่เห็นขอโทษสามีหรือ อ่านี่แหละครับผมนี่เนาะเห็นคอมเมนต์นี้มาเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็งานวันนี้เนาะที่อุดร อ่า ก็ไม่มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปแล้วใช่ไหมเพราะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ประกาศลง อ่าเขาเรียกว่ายุติบทบาทการเป็นผู้บริหารแล้วก็ไม่ไปงาน อ่า ก็ต้อง ส่งกำลังใจให้นะครับผมทางวงแสงทองฟินแลนด์นะครับแล้วก็สมาชิกในองค์กรแสงทองฟินแลนด์ทุกๆคนนะครับผมเข้าใจนะครับเข้าใจ อืมเข้าใจ เข้าใจทั้งทั้งหมดแหละครับเข้าใจทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยเข้าใจแพรวพราวแสงทองด้วยในเมื่อผิดพลาดไปแล้วก็ ก็ต้องแก้ไขปัญหาต่อเข้าใจทางองค์กรด้วยทางคนสมาชิกในวงแล้วก็เข้าใจ เอฟ ซี แฟนคลับ อาจจะเห็นไม่ตรงกันบ้างบางคนก็เข้าใจให้อภัยแต่บางคนก็คือรับไม่ได้กับเหตุการณ์นี้ เรื่องราวนี้จะเกิดขึ้นยังไงก็ส่งกำลังใจให้นะครับผมสำหรับผมก็ไม่อยากให้มันกระทบกับทางวงกับทางงานของวงนะครับอ่ะขอให้ แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ด้วยดีแล้วก็ขอให้สู้ๆนะครับก็ยังมีหวังอยู่ว่าอนาคตนะครับ เผื่อว่าทั้งสองคนกลับมา คุยกันเคลียร์กันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันอนาคตเราอาจจะเห็นว่า ภาพครอบครัวอาจจะกลับมาเหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นความหวังของ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนเหมือนกันนะครับอ่ะสำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็ได้ นำข่าวสารมาพูดให้ เอฟ ซี แฟนคลับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ